มีพระบรมสารีริกธาตุกับพระธาตุอยู่ด้วยนะครับ
ท่านได้ทำบุญกับองค์เทพทันใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหอมเกร็ดนะครับ
ตามคอสะพานนั้นโดนหมดแล้วนะ มาปุ๊บมันจะเคลียร์เลยกินแต่น้ำอ่ะพี่
จะมาลองก๋วยเตี๋ยวลุงต้อครับวันนี้ เดี๋ยว ลมแรงนี่ครับวันนี้ โอ้
โอ้คิวยาวมันล้นออกมาข้างนอกเลย
โอ้ฮะ นี่วันธรรมดานะครับไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ คนล้นมาถึงข้างนอกเลยทีเดียวเชียว
อ๋อแบบมีอย่างอื่นด้วย
ต้องไปจดคิวไว้นะ
ตรงสามพราน
หมูเด้งปอบเปี๊ยะ ตอนนี้ 11 โมง
ต้องเขียนชื่อตัวเองด้วย
ไม่รู้เหมือนกันต้องเขียนไหมลุงให้จำได้ไหมของใครของใคร
ลุงน่าจำได้ ผมก็ไม่เคยมาสั่งครั้งแรกเลย
เหมือนกันครับ
โอ้ย
เพิ่งมาเหมือนกัน
ขับรถจากกรุงเทพมา
ใช่ผมมาจากท่าพระ
ท่าพระเลยเหรอ เรามาลองกิน
แต่ว่าวันธรรมดานึกว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ลงชื่อด้วยนะครับ
5 ชามอำนาจเนี่ย
โอเค ดูบรรยากาศครับ ล้นเลย เดี๋ยวพาไปเดินชม บรรยากาศภายในวัด เล็กๆน้อยๆครับมันเหมือนจะมีตลาดเล็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำปั่นสตรอเบอรี่ปั่น น้ำมะพร้าวด้วยนะโอ้ ตรงนี้โรตีสายไหม 35 Bubble Honey ลองวะ dark chocolate นม นมสด brown sugar เนี่ย เป็นนมสดไงแล้วใส่น้ำตาลทรายแดง
ออเดอร์ตามป้ายเลยจ้า
ไอ้นมสด brown sugar ครับ เอาไหมเอาไข่มุกปะ เอาครับ มีร้านขายของเล็กๆครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านนึงอยู่ สุกี้เย็นตาโฟ
เอาไป3ที่
นี่ไม่เยอะแล้วเหรอเนี่ย ปกติเยอะกว่านี้ใช่ไหม โอ้
ปกติเลยคือเสาร์อาทิตย์ เยอะมาก
เสาร์อาทิตย์ผมหาว่าไม่มาอยู่แล้ว
แต่ถ้าวันธรรมดาก็แล้วแต่วันอีก
อ่า
แต่มันเยอะอย่างนี้นานหรือยังคะเนี่ย
ชิมดู ลองซาลาเปาไหม ซาลาเปาขายไงครับ
ไปยี่ครับ
เอา3 ใบ มันขายทุกวันป่ะครับพี่ มีไส้กรอกมีประมาณกี่ร้านเนี่ยประมาณ10 แผง เดี๋ยวไป ไหว้พระกันดีกว่า โอ้มี กาแฟสด เขาทะลุชุมพรนะครับเป็นรถ หลวงพ่อเลื่อน เชิญอยู่ด้านหน้าครับ มีเนาะ ไถ่ชีวิตโคกระบือครับ รางวัลเยอะมากเลยไม่รู้รางวัลอะไรนะแข่งเรือยาว โอ้ แข่งเรือ แสดงว่าเรือลำนี้มีประวัติชนะเลิศมาโชกโชนมากเลย ได้รางวัลที่3รองชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1โอ้ รางวัลชนะเลิศ อันดับ1เยอะมาก ดู มันจะมีทำบุญลงศพด้วยครับ เทพทันใจก็มีนะ
ท่านได้ทำบุญกับองค์เทพทันใจเสร็จแล้วด้วยดีขอให้ประสบกับความสุข
จะได้ก่อนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ความเจริญให้ร่ำรวยมั่นคงมั่งมีตลอดไปทันใจนึกตลอดกาลนานเทอญ
โอ้โห ขึ้นไหน
ท่านได้ทำบุญกับองค์เทพทันใจเสร็จแล้วด้วยดีขอให้ประสบ
เดี๋ยวไหว้พระในโบสถ์กันครับ
แต่วันธรรมดานะ
ความเจริญให้ร่ำรวยมั่นคง
เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ ดู
ทันใจนึกตลอดกาลนานเทอญ
ออกบวช ไหว้ขนุนเยอะมากเลยอ่ะ แสดงว่าเขาบนไว้หรือเปล่าเนี่ย มีสายสิญจน์พันรอบเหมือนจะมีการทำพิธีกรรมอะไรเลย ที่นี่มีพระบรมสารีริกธาตุกับพระธาตุอยู่ด้วยนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อ ยิ้ม อันนี้ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะ ที่ทำเหมือน ม่านกั้นเหมือนเป็นห้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเป็นฉากด้านหน้า พระประธานจะอยู่ด้านหลัง โอเคเดี๋ยวเราไปดู ร้านลุงต้อกันต่อครับ ว่าใกล้ถึงคิวเราหรือยัง ด้านหน้าพระอุโบสถก็มี มันเป็น องค์พระแก้วมรกตเหมือนกันนะ นี่พระปางอุ้มบาท พระประจำวันเกิดครับ ตรงนี้มี ขนมจีนน้ำยาด้วยนะ แล้วก็ มี prop เล็กๆ ที่ถ่ายรูป ผ่านไป15 นาที เรามาดูกัน ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้หมูเด้งฟูฟ่องเลย คิวยังหนาปึ๊กอยู่เลยฮะ คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นั่งมองปลาไปมองปลา นี่ก็กินขนมไปพลางๆก่อน ซาลาเปาทอด3 ลูก 20รอนานก็มีให้ลองอยู่หลายร้านอยู่นะครับข้างบน อยู่กับน้ำทำไมไม่เย็น
เมื่อวานนี้ร้อนกว่า
ลมก็พัดนะแต่ว่า บรรยากาศก็ยังร้อนอยู่35 นาทีผ่านไปครับ มีเรือขายของด้วยครับ ผักผลไม้ โอ้นี่มีปอกให้สดๆเลยโอ้โหงานเลย อ๋อ ด้านบนนี้จะลวก
แป้งครับแป้ง มีไหมชื่อแป้งครับ เกาเหลากับเล็กไม่ออก หมดแล้วหมดแล้ว ไอครับไอ มีไหมชื่อไอสามชามนะ ฮะ ตายเหรอ
อืม นี่แห้ง อือ
อันนี้ไม่กระเทียมเจียวครับ ครับผม ใครอะ ฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วก็หลบมา เวลาเขามาถึงจะเอาบินให้เขาจด
เรารับบัตรคิวกัน
ไม่เอาเก่งจัง
กลับก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปแน่นตายที่บ้านก่อนจุกก่อน
ฮะ เออ ก็อย่าให้ข้างหน้าเดินนี่ ข้างหน้าเดินแล้วก็กลับหลังเลย พอดีอะ ยาว20ไปแล้ว รีบเหรอ
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ลุงข้างล่างบอกว่า
ตั้มครับตั้ม
โอ้โห
ตั้ม
น้านี่ลูกน้องเหรอ ทำหน้าที่อะไร
อาหารเย็น
อ๋อ
กลางวันเราก็เลี้ยงมันไงเย็นมันก็เลี้ยงเรา
อ๋อ แลกเปลี่ยนกัน อ๋อเข้าใจแล้ว
เรามาถึงเขา
ไม่ใช่มันมีตัวแบนๆด้วยปลาอะไรก็ไม่รู้
ปิดบินแล้ว
1 ชั่วโมง 10ไม่น่าจะเยอะ
แล้วไว้ค่อยโทรมา ไม่มีร่มมันมีแต่หลังคา
มาแล้ว ครับ ครับ นี่ครับ
สัปดาห์ครับ
เขาบอกปรุงก่อนชิม
แสนเก้า
60 บาท
แปลว่า30 บาททั้งคู่
นะ30 บาทใช่ พิเศษ30จัมโบ้40ธรรมดา 20
ค่าเดียวกับของฉัน
มาทีหลังวันหลังพามาลองดูรู้อยู่ตรงไหน
ค่าเดียวบอก
ลองดูมาวันหลัง
น้ำซุปก็ใช้ได้อยู่
จัมโบ้เขาไม่ขายแล้วไงเพราะว่าหัวไม่พอ
อร่อยแหละอร่อยแล้ว อร่อยครับ นึกว่าจะ
เดียวครับเดียว
ดู ถ้าเปรียบเทียบกับที่กรุงเทพนะ น่าจะได้ประมาณลูกชิ้น3ลูก <laughs> หมูเด้งชิ้นหนึ่ง <laughs> อันนี้ยอมรับเยอะจริง มีหนังหมู มีกล้วยด้วยนะ
เหมือนกัน
โอเค กินต่อครับ บายบาย
หิวแล้ว
ปรุงเสร็จพอดีจาก ชั่วโมง15 นาที
กินแค่5 นาที
ถ้าใครหิวหิวไม่ควรนะ
5 นาที
<laughs> น่าจะมีเวลารอนั่งชิมอะไรประมาณนี้โอเค โอเคครับไปแล้วกินแล้วบายบาย